ครับด้านหลังครับ 4,500 บาทครับ
4,500
5,000 แล้วครับ
4,500
โอ้โห ดูเดือดมาก
อย่ายอมนะครับ อย่ายอมอย่ายอม
มีใครให้มากกว่า 5,000 ไหมครับ
ดูเดือดมาก
มีใครให้มากกว่า 5,000 บาทไหมครับ
4,500 5,000 6,000 บาทครับผม
6,000
โอ้โห
นะครับ
6,000 บาท
แว่นตาสวยมากนะครับพี่ ผมเปิดดูแล้วเมื่อกี้นะ6,000ครับ อย่ายอมนะครับ
ใช่ครับผม
มีใครให้มากกว่า 6,000 ไหมครับ
นอกจากก่อนแล้วเนี่ย เรายังได้บริจาคอีกด้วย
ใช่ครับได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับเผื่อเกิดชาติหน้าเราจะได้เป็นคู่กันนะฮะ
ได้ร่วมทำบุญอีกด้วย โอ้โห
ไม่ใช่
มาครับ 7,000 บาทครับ
7,000 บาทนะครับ มีใครสู้ไหมครับ 7,000
เท่าไหร่ครับ
8,000 บาท
8,000
8,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
มีใครให้มากกว่า 8,000 บาทไหมครับ
มีใครไหมครับ
แฟนคลับของน้องโฟกัส 8,000 บาท 8 9 8,500
8,500 บาทครับผม โอ้โห สู้กันดุเดือดมากช่วงนี้
ครับ
มีใครให้มากกว่า
8,500 บาทครับ
8,500 บาทไหมครับ
8,500 บาท ครั้งที่หนึ่งครับ
เท่าไหร่ครับ 9,000 บาทครับ
9,000 บาทแล้วครับโอ้โห
9,000 บาทแล้วครับ
9,000 แล้วครับ 9,000 บาทแล้วครับ
มีอีกไหมครับ
มีใครให้มากกว่า 9,000 บาทไหมครับ
9,000 บาท
เท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็น
มีใครให้มากกว่า 9,000 บาทไหมครับ มีใครสู้ไหม
9,000 บาท
สู้ไหมครับสู้ไหม
ไทยครั้งที่หนึ่งครับ
10,000 บาท
10,000 บาท โอ้โห
โอ้โห นะครับอย่าลืมครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราร่วมทำบุญนะครับผม
ครับผม 10,000 บาทแล้วครับ ตอนนี้มีใครสู้ไหมครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ
10,500 บาท
10,500 บาท
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วครับผม 15,500 แล้วครับ
ครับ
เราต้องสู้เขาเราต้องสู้เขา
<laughs> แล้ว พี่ แล้วให้ผมคนสุดท้าย
โอ้ 10,500 เลยนะ
10,500 ครับ
10,500 บาท
10,500 บาทไทย ครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่หนึ่ง
มีใครสู้ไหมครับสำหรับอ้อมกอดของ
มีใครสู้ไหมครับมีใครสู้ไหมครับ
ครับผม
หนุ่มน้อยคนนี้ สู้ไหมครับ
สักครู่นะครับ พี่เขาบอกว่านับตังค์อยู่ครับ
นับตังค์อยู่ใช่ไหมพี่
ด้านหลัง
10,500 บาท มีใครให้มากกว่านี้
10,500 บาท ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้วนะครับ
มีใครสู้ไหมครับ มีใครสู้ไหมครับ
ยกหรือเปล่า <laughs> ร่วมทำบุญกันนะครับ
ครับผม มีใครสู้ไหม
มีใครสู้ไหมครับ มีใครสู้ไหมครับ พี่นิดครับ พี่นิดสู้ไหมครับ
<laughs> พี่เขาบอกไม่ไหวแล้ว
10,500 บาท เท่าไหร่ครับ
11,000 บาท โอ้โห มีใครสู้ไหมครับตอนนี้อยู่ที่
ครับผม
11,000 บาทครับ
ครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะ
11,000 บาทนะครับตอนนี้
11,000 บาทนะครับ และสำหรับใครที่ประมูลกอดของน้องโบ๊ทรบกวนชำระ
ที่
แค่นี้ด้วย
ข้างเวทีด้วยนะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ที่
มาครับ
11,000 บาทมีใครสู้ไหมครับ
10,000
11,500 บาทครับโอ้โห พี่อย่าลืมซื้อบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะ
มีไหมครับมีมากขึ้นกว่านี้ไหม มีมากไหมครับ สู้ไหวไหม
11,500 บาทใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ
12,500 บาท
โอ้โห
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มาครับ
ยอดครับ
แล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
12,000
12,500 บาทครับมีใครสู้ไหมครับ 12,500 บาทครั้งที่หนึ่งครับ เราจะนับอย่างรวดเร็วนะครับผม
ครับผม
มีใครสู้ไหมครับด้านหลังครับ 12,500 บาทครั้งที่สองครับ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับอ้อมกอด
ใจเต้นแรงมากครับพี่
มีใครสู้ไหม
มีใครสู้ไหมครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ 12,500 บาท
500 บาทครั้งที่
3ครับ
โอเคได้ไปเลยครับ
โอเคหน่อย
ขอบคุณคร
เชิญหน้าเวทีเลัยครับ
บเชิญเลยนะครับมารับแว่นสวยๆแล้วก็ร่วมทำบุญกันนะครับ
มาครับเชิญเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญในครั้งนี้
ใช่แล้วล่ะครับ
ย้ำอีกทีนะครับสำหรับใครที่มาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่มาแล้วสามารถไปรับบัตรได้แล้วนะครับ
ใช่ครับผมครับด้านหลังเลยครับสามารถซื้อเสื้อได้นะครับคสตนะฮะตัวละ350 บาทครับผมมีลายเซ็น AF2 ทุกคนเลยครับผม และเรายังมีกิจกรรมนะครับถ้าถ่ายรูปกับเสื้อแล้วแฮชแท็กก็สามารถลุ้นรับเสื้อ
12,500 บาทครับ ของน้องโบ๊ท
AF2 ที่เป็นลายเซ็นสดๆทั้งหมดได้เลยครับผม
มาถ่ายรูปตรงกลางเลยครับเชิญเลยครับตรงกลางเดี๋ยวผมถือให้
โอเคครับ โอเคกล้องพี่เสื้อดำก่อนครับ
โอเคครับป่ะ
โอ
นี่นะครั้บอ้อมกอดนี้
กอดนานๆกอดให้คุ้ม
12,500 บาทครับ 12,500 บาทครับ
กอดนานๆกอดให้คุ้มครับ
นี่เอาให้คุ้มให้คุ้ม
เอาให้คุ้มครับ